หลาย ๆ ท่านนะครับที่กำลังซื้อปลามาใหม่จากหลาย ๆ ฟาร์มนะครับ สิ่งที่ท่านควรต้องทำทุกครั้งนะครับ คือการกักโรคก่อนนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมไว้นั่นก็คืออย่างบ่อผ้าใบอย่างนี้นะครับนี่อันนี้เป็นบ่อผ้าใบจากทาง P&N Koi นะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้นะครับจำเป็นมาก ๆ นั่นก็คือ P&N Filter Condo นะครับเป็นถังกรองที่สามารถกรองน้ำก็ดี แล้วก็ช่วยในการลดสิ่งสกปรกออกจากบ่อท่าน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการให้คุณภาพน้ำนั้นเย็นนะครับ แถมมีม่านน้ำตกสวยๆแบบนี้ด้วย แล้วก็ควรต้องมีเนี่ยแท่งออกซิเจนนะครับ ตัวแท่งออกซิเจนเนี่ยก็ควรใช้ในรุ่นที่ต่อกับเข้าปั๊มลมสำรองไฟนะครับ เพราะว่าเวลาท่านไม่อยู่หรือท่านติดธุระหรือมีเหตุอุบัติเหตุนะครับ ปั๊มลมจะได้ทำงานสำหรับปลาที่เพิ่งมากักใหม่ๆเนี่ยจะได้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่มีการกักโรคเนี่ยท่านก็ควรต้องทอนเชื้อด้วยยา P&N Gluta Pro นะครับ เพื่อในการลดเชื้อให้มันน้อยที่สุดก่อนไปรวมกับบ่อเก่าที่เราทำการเลี้ยงไว้นะครับ เพราะว่าเวลารวมปลาเนี่ยมันจะมีการแลกเชื้อกันนะครับ เพราะนั้นยิ่งทอนเชื้อได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีกับปลาของท่านนะครับ โดยขนาดของปลาเนี่ยแต่ละบ่อท่านก็ต้องคำนึงด้วยนะครับ ว่าการใส่ยาเนี่ยและขนาดบ่อเนี่ยมันสัมพันธ์กันไหม เพราะว่าถ้าเกิดท่านเอาปลาใหญ่มากๆรวมไปหลายๆตัวเนี่ยมันก็ไม่ดีมันก็จะที่คับแคบเกิน เพราะนั้นท่านก็ควรมีหลายบ่อด้วย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการซื้อปลามาจากหลาย ๆ ฟาร์มนะครับ ก็ควรมีการแยกบ่อกันนะครับ อย่านำไปรวมในบ่อเดียวกัน เพราะว่าความเสี่ยงมันสูง เพราะว่าปลาไม่ว่าจะกักโรคหรือทำดีมาแค่ไหนจากฟาร์มนะครับ ผมว่าก็อย่างน้อยก็ยังมีเชื้อจากแหล่งนั้นมาอยู่นะครับ เพราะนั้นท่านก็ควรนำมากักเพื่อให้มันปรับตัวให้เข้าสถานที่ตรงนั้น ให้ปรับเชื้อให้เข้ากับสถานที่ตรงนั้นได้ อย่างเนี้ยของผมนำมาจาก2ฟาร์มนะครับ ก็จะมี2บ่อนะครับ แล้วที่บ้านก็มีอีกบ่อหนึ่งก็กักอีกฟาร์มหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวนี้เราจะพาไปดูนะครับ การรวมปลาในบ่อหลักของเราที่เลี้ยงปลาอยู่ที่ P&N Koi เลยครับว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปชมกันนะครับ